<coughs> เอาแล้วนะคะ วันนี้เรามาเล่นกับน้องเอดาใน skin ใหม่คืนที่ยาวนาน อุ๊ยยาวนานยังไงอะคะ อย่าถามค่ะ <laughs> เอ้ยไม่ได้ปะเฮ้ยแต่โดยรวม skin รอบนี้ออกมาเป็น detail ดีมากเลยนะ ที่ dev ทำเนี่ย ดูความผ้าลากพื้นนั่นสิ เฮ้ยแต่เอาจริงนะ skin เอด้าเนี่ยคือสวยอะโดยรวมคือสวยมาก แต่ skin เอเมียนของเขาก็ไม่แพ้กันนะ ถามว่าทำไมไม่เล่น ถามว่าทำไมไม่เล่นเอเมียนอะเพราะฉันว่าไม่มีค่ะ หนูไม่มี skin เขาค่ะเกลือหนูพอแค่นี้แหละ เอานั่นคุณแม่แอนใช่ไหมคะ skin แม่บนแห่งออสใช่ไหมคะแน่จริงมาเอาเดียนสิคะ เออไม่คะไม่เอาว่ะเอาไม่ซื้อค่ะ แม่แอนคะซื้อเปล่า ซื้อเปล่าแม่แอนอะ แอนซื้อเปล่า ซื้อไหมมาเปล่ามาเปล่าซื้อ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 ไม่ซื้อ ทำไมไม่ไล่เอดาล่ะคะคุณแม่ขอโทษค่ะล้อเล่นอ่ะล้อเล่นอ้าว แม่แอนทำไมทำแบบนี้อ่ะ โอ้โห อะไรอ่ะแม่แอนแม่แอนไม่แบบนี้ไม่สวยอย่างนี้ ไม่สวยแต่เฮ้ย detail รอบนี้มาโอเคนะมีความเป็นมงกุฎแบบ ดอกหญ้า นางพญาประจำทีมมากขอโทษค่ะโคมไม่เยอะเลยขอโทษค่ะรีวิวโคมนี้ก่อนเลย ขอโทษได้ไหมล่ะ คุณแอนโคโนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แอนขอโทษหนูล้อเล่นหนูล้อเล่นกโกโนไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรอ่ะ แม่แอนหนูขอโทษหนูล้อเล่นโอ้โหกระตุกมากค่ะ ไม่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 เมื่อกี้เลยเรื่อยเลย แม่แอนขอโทษค่ะมันกระตุกค่ะแม่แอนรู้ตัวเปล่า วันนี้คุณทำประกันหรือยังคะ ถ้าคุณยังไม่ทำประกันเราเป็นภาระของคุณ ประกันเป็นภาระ ไม่ใช่ แอน แอนหนูสวยแต่ไม่ไล่คนอื่นเลยนะ มันต้องมีคนซ้ำเครื่องที่โรงงานให้อ่ะไม่งั้นไม่ได้นะ เอิม ก็จะไปปั่นกันสองคนเหมือนกันนะไม่เล่นนะพวกคุณสองคน เออ ชีวิตสู้กลับอีกแล้วเลย ไม่สิเขาอาจจะกำลังแค่แบบแตะเครื่องอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเราเห็นทีไงเออ หวังว่าจะเป็นแค่แบบที่ฉันคิดนะอะตาบอด น้องปอกแป๊ก มาเร็วลูกมุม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 ไม่ใช่ว่าตาบอดมีไทยนะ ไปเราไปแอบแซบฮิวกันดีกว่า มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วแซบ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  แซบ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 เยสูเสียบมันเสียบคือมันเสียบเย่ ไล่ตาบอดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องไปดีกว่า ตาบอดก็อยากจะช่วยนะ แต่ชีวิตเราสำคัญกว่าวะ วายมันเห็นหนูแล้วอะ พี่ยังเห็นหัวหนูอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ <laughs> แม่แอนใช่หนูใช่ไหมเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเรา warp ทิ้งใช่ไม่ได้เตรียม warp ให้ อ้าวแล้วเราทำอีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้พ่อแม่เชื่อพ่อนะ ไอ้ที่จำการแบบนี้การเดิน อ๋อ เออวิ่ง วิ่งสิเออ นี่เราวิ่งวิ่งแอนจะพกบิงมาด้วย เรายังมีแสงสุดท้ายใช่ไหม เรายังมีแสงสุดท้ายของชีวิตอยู่ใช่ไหม ดังนั้นต้องใช้ ไม่แน่ใจว่าปกแป๊กแต่มันน่าจะใช่ ใส่อีเก๋เก๋เอาไปก่อนเลย ปอกแป๊กไม่เอาลูกไม่เอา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 อย่าอย่ามาเจ็บเก๋เร็วเก๋เร็วแซ่บเร็วแป๊กตายเอา เออแอนอย่างนี้น่าจะควบปอกแป๊ก หรือจะซ้ำอ่ะ อุ้ยเธอดูความผิวดิความผิวของ เพื่อนอะเธออย่ามากินการบล็อกเธอนะเพื่อนว้าว แม่แอนฉันขอใช้เป็น แม่ แม่ทำ ไม่ลุยเลยจ้า เอาเลยจ้าทุกคนเอาเลย เราแค่มารีวิวเฉยๆอะอะไรกันนะ หนูแค่มารีวิว เอานะคะ เอาแล้วนะคะ โดยรวมก็ skin ของเอดาค่อนข้างจะเป็น skin ที่สวย ซึ่งถามว่าถ้าใครอยากได้เอเมียนก็ซื้อเลยค่ะ ซื้อเถอะ สวยทั้งคู่ ซื้อได้หมดเลยถ้ามีงบ เลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ